สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยครับ ผมอู่ช่างนงค์ กันทรวิชัย มหาสารคาม ช่องทำเกี่ยวกับสาระความรู้ในด้านการแก้ไขระบบไฟรถยนต์นะครับ หากท่านชื่นชอบในคลิปนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจทางอู่ทางช่องได้ทำคลิปดีๆ มีสาระให้ท่านได้รับชมนะครับ นะครับวันนี้เราได้มาดูแล Vios นะครับ ตัวนี้นะครับ มาด้วยกันนะครับ เครื่องยนต์เร่งไม่ขึ้นนะครับ เร่งไม่ขึ้นครับ เบื้องต้นผมได้สอบถามทางลูกค้าแล้วนะครับ ได้ทำการเปลี่ยน เรือนลิ้นเร่งนะครับ แล้วก็ เปลี่ยน ปลั๊กเรือนลิ้นเร่งนะครับ แต่ก็ยังไม่หายนะครับ เรามาใช้เครื่องสแกนนะครับ วิเคราะห์ปัญหานะครับ ว่าปัญหาเกิดจากอะไรนะครับ เราจะแก้ไขไปทางทิศทางใดนะครับโอเคครับ ตอนนี้ผมจะเข้าไปที่โตโยต้าครับผม โอเคนะครับ สำหรับคลิปแบบนี้นะครับ ผมก็เคยทำไปครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะ ไม่ได้เข้าไปชมกันนะครับ ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแก้ไขยังไงนะครับผมเข้าไปที่ 16 pin other นะครับ หากท่านที่ชอบในคลิปนะครับ ฝากกดแชร์นะครับ หรือเซฟไว้ดูได้นะครับสำหรับคลิปการแก้ไขระบบไฟรถยนต์นะครับ บางครั้งก็ไม่มีเครื่องมือนะครับ ก็อาจจะสามารถ ทดสอบได้ด้วยตนเองง่ายๆนะครับผม เข้าไปที่ Vios นะครับผม Other 20 นะครับ โอเค ก็จะอ่าน หมายเลขต่างๆนะครับ 776,462 กิโลโอ้ครับคันนี้กิโลสุดยอดมากนะครับ โอเคเราก็จะบอก ต่างๆของ รถนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะ แนะนำนะครับสำหรับพี่ๆที่มีเครื่องสแกนนะครับเวลาวิเคราะห์ปัญหานะครับ เกี่ยวกับพวกลิ้นเร่งไฟฟ้านะครับ ว่า เราจะดูอะไรมั่งนะครับ ในการตรวจสอบใน Data นะครับ ตัวนี้ Data สามารถบอกได้ถึง อุปกรณ์ที่เกิดการเสียหายนะครับผม ก็จะขึ้นเกี่ยวกับ temp throttle ลบทิ้งทั้งหมดนะครับ เพราะว่า อาจจะมีการถอดการเปลี่ยนนะครับ ไม่ได้เคลียร์โค้ดออกนะครับผม โอเคนะครับ ไม่มีโค้ดนะครับ อ่านใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่มีโค้ดนะครับ ผมจะแนะนำนะครับ ให้เข้าไปที่ Data นะครับ สิ่งสำคัญนะครับสำหรับรถที่เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ บวก BM Voltage นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นกระแสไฟตรงนะครับ ไปเลี้ยงนะครับ ลิ้นปีกผีเสื้อวงจรลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ แล้วก็ idle นะครับก็ ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับวิธีการดูนะ นี่นะครับ โดยปกตินะครับตัวนี้นะครับ ต้องมีค่าเท่ากันกับ โวลต์ของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้นะครับ บวก BM voltage นะครับต้องมีค่า เท่ากันกับแบตเตอรี่ก็คือต้องเป็น12โวลต์นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับ ตัวฟิวส์ backup นะครับที่ควบคุมตัวนี้นะครับคือตัวไหนนะครับ เรามาดูไปด้วยกันครับคลิปนี้ผมจะเฉลยให้ดูเลยนะครับ สำหรับฟิวส์ที่ควบคุมนะครับผม ก็คือนะครับ นี่นะครับ ETCS นะครับ อิเล็กทรอนิกส์นะครับตัวนี้เป็นตัวควบคุมครับฟิวส์ขนาด10 แอมป์นะครับ ตำแหน่งของฟิวส์นะครับจะติดตั้งอยู่ ของฟิวส์ด้านนอกนะครับ ยิ้ม เห็นไหมครับ ชัดเจนหรือยังครับ นี่นะครับ บางครั้งนะครับเราต้องตรวจสอบให้แน่ใจนะครับว่าอุปกรณ์ของเราเสียหรือเปล่าครับก่อนที่จะทำการเปลี่ยนนะครับ อุปกรณ์นะครับก็บางทีนะครับอาจจะเป็น เกิดจาก สายไฟที่มันกรอบนะครับแล้วมันทำการ spark กันช็อตกันอย่างนี้นะครับมันก็เลยทำให้ฟิวส์มันขาด เดี๋ยวผมจะใช้ฟิวส์เปลี่ยนลองดูครับผม เอาฟิวส์มาให้คนลองดูเอาขาย้ำมาก็ได้ค่อยหาให้เจ้าหาเปลี่ยนเอา ไม่ต้องได้แล้วสกอต ได้แล้วได้แล้ว เปลี่ยนแล้วก็เช็คดูอีกรอบนึงครับ เอามันขาดตัวเลยสกอตเอาตัวไม้มาสกอต เอาตัวไม้มาคือเอาละมันขาดตัวนั้น ที่หามาเลย ตัวนี้ยังใช้ฟิวส์ไม่ถูกประเภทนะครับผม เสียบลงไปนะครับ โอเคครับ สำหรับ Vios Altis นะครับ เหมือนกันนะครับหลักการทำงานเหมือนกันนะครับ ใช้ฟิวส์ ETCS นะครับเป็นตัวควบคุมนะครับขาคันเร่งนะครับ ตอนนี้นะครับสังเกตได้ว่าค่าของเขายังไม่เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมจะ เข้ามาดูใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ยังนะครับ ดับกุญแจออนใหม่อีกครั้งหนึ่งดีครับ ผมทำการอ่านใหม่นะครับ นะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดับนานๆครับ เดี๋ยว ให้มันเซตตัวใหม่อีกรอบนึงนะครับ บางทีนะครับ ระดับกุญแจตำแหน่ง on ก็จริงนะครับ แต่ว่าไฟที่ไปเลี้ยงกล่อง ECU นะครับ ยังไม่ดับนะครับ นะครับ เห็นไหมครับตอนนี้นะครับเขาเปิดมา 12 โวลต์แล้วนะครับ นี่นะครับ วิธีการนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนฟิวส์นะครับ ให้ท่านดับสวิตช์กุญแจไว้สักประมาณ1 ถึง 2 นาทีนะครับเราทำการสตาร์ทใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมนะครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับ จบงานหวานเจี๊ยบนะครับ กับวีออส เร่งไม่ขึ้นนะครับ ขอบคุณในการรับชมสวัสดีครับผม